Backup ศิลปินแล้วก็ศิลปินใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้าง น้องคอปเตอร์จาก Box Music นะครับใช้กีตาร์ของอะไรอยู่ครับ
ครับผม Music Man Cutlass ครับ 60,000นิดๆใช่
60,000นิดๆราคามือสองใช่ไหม
ราคามือสองมือหนึ่งประมาณ7-8 หมื่นมันก็ไม่แน่ใจ เอฟเฟกต์นี่คือใช้มานานมากครับ เป็น Line 6 Pod Go ครับ ไม่ถึง 20,000
ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ก็ตัวนี้
ตัวนี้เลย
น้องฮอนนอนใช้กีตาร์ของอะไรอยู่ครับ
Fender Japan ครับ ST62G ครับ 23,500 บาทครับ
เอฟเฟกต์ครับ
เป็นก้อนครับ ประมาณแสนนิดๆครับ
นิวครับนิวขอดูเบสหน่อย
เป็นยี่ห้อมูลครับ ราคา 60,000ครับ
60,000น้องมิกไม่ได้เอากลองมานะ แต่ว่าผมอยากให้มาดูอุปกรณ์ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เปิด Data นะครับ
ข้างล่างเป็นตัวจ่ายไฟครับของ NTS 1,500 บาท Panel ที่ต่อมาจากหลัง Interface 3,000 บาท PreSonus Studio 1824C ครับ 16,000 บาท มีบอร์ดอันนี้อีก SKB ราคาประมาณ 14,000
นี่ที่แพงคือคอม
30,000 37,000
ฝากผลงานน้องคอปเตอร์ด้วยนะครับ
ฝากเพลงใหม่แล้วกันครับ ชื่อเพลงไม่เป็นไรเลยนะครับ ฟังได้ใน YouTube ของ Box Music ครับ